สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตุ่มพาเพื่อนๆมากราบสักการะ พ่อท่านคล้ายนะคะ อันนี้คือภาษาใต้เขาเรียกหลวงพ่อว่าพ่อท่านนะคะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ท่านจะมีวาจาสิทธิ์ก็ขอ ให้เพื่อนๆขอพรจาก องค์ท่านนะคะ แล้วก็ ท่านจะประทานพรให้เพื่อนๆค่ะ ท่านบอก กับตุ่มว่าขอให้เพื่อนๆตั้งอยู่ในศีลห้านะคะ อยู่ในคุณงามความดี แล้วก็ท่านจะไปปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อนๆค่ะ เรามานั่งสมาธิที่นี่ ที่ในตัวจังหวัดพังงานะคะ สงบร่มเย็นมากเลยค่ะ เป็นวัดที่สวยงามมาก ไม่มีคนเลยอะค่ะ เป็นวัด ศรี บรมศรีมหาธาตุ หนูขออนุญาตนะเจ้าค่ะ นี่นะคะ อันนั้นจะเป็นโบสถ์ค่ะ มีเสียงนกร้อง เป็นวัดที่สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ก็ มากราบสักการะท่านกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง นะมัสสามิ มากราบท่านพร้อมกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆได้รับพลังงาน จาก พ่อท่านคล้ายเหลืองหรือหลวงพ่อคล้ายนะคะ พระอรหันต์ที่มีวาจาสิทธิ์ที่เป็นพระที่คนใต้นับถือมากๆเลยอะค่ะ ก็ นี่นะคะ ค่ะ ขอให้ท่าน คุ้มครองปกปักรักษาเพื่อนๆทางช่องตุ่มให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ พระคุ้มครองบุญรักษาทั่วหน้ากันนะคะ วันนี้ตุ่มก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกบุญที่ตุ่มทำได้ถึงกับเพื่อนๆทางช่องตุ่มทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ